สวัสดีค่ะ บรรยากาศการเมืองไทยตอนนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงขึ้นทุกขณะเลยนะคะ
ครับผม
เพราะว่าเรากำลังนับถอยหลังสู่การเลือกตั้งใหญ่ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึง แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่พรรคการเมืองที่เอ่ออยู่ในสปอตไลท์มากที่สุดในตอนนี้เลย
อืม
นั่นก็คือพรรคประชาชนที่นำโดยคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือที่หลายคนเรียกกันว่าคุณเท้งค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลในมือเยอะมากเลยนะคะ ทั้งบทความบทวิเคราะห์ แล้วก็ผลสำรวจต่างๆ
ใช่เลยครับ
เราจะมาลองประติดประต่อจิ๊กซอว์พวกนี้เข้าด้วยกัน เพื่อหาคำตอบว่า อะไรคือยุทธศาสตร์ที่แท้จริงของพรรคนี้
ใช่เลยครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการกลั่นเอาเอ่อแก่นสำคัญจากข้อมูลทั้งหมดนี้แหละครับ ออกมาเพื่อจะทำความเข้าใจว่าอะไรคือเบื้องหลังความนิยมที่มันพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
และที่สำคัญกว่านั้นเลยนะ คืออะไรคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดที่รอพวกเขาอยู่ข้างหน้า ซึ่งบอกได้เลยว่ามันมีหลายมิติที่ซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่สุดก่อนเลย วิสัยทัศน์ที่พรรคประกาศคือ รัฐบาลประชาชน พาประเทศไปไกลกว่าเดิม
อืม
พร้อมสโลแกน ไทยไม่เทา ไทยเท่ากัน และไทยทันโลก ฟังดูทะเยอทะยานมากเลยนะคะคำว่าไปไกลกว่าเดิมในที่นี้มันหมายถึงอะไรกันแน่คะ
นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ จากบทวิเคราะห์หลายชิ้นที่เรามีเนี่ยนะ ชี้ตรงกันเลยว่าคำนี้ไม่ได้หมายถึงการปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ
อ๋อ
แต่เป็นการเสนอการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างอย่างแท้จริงเลยครับ มันคือการบอกกับประชาชนว่าพรรคไม่ได้มาเพื่อแก้ปัญหารายวัน หรือว่าแจกเงินแล้วก็จบไป
อืม
แต่มุ่งเป้าไปที่การรื้อ แล้วก็สร้างรากฐานของประเทศใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยประชาชน
ค่ะ
การปฏิรูปกองทัพ หรือการปฏิรูประบบราชการ ตรงนี้แหละครับที่เป็นเหมือนแม่เหล็กเลย คือมันไปโดนใจคนกลุ่มที่รู้สึกว่า พอแล้วกับการเมืองแบบเดิมๆ แล้วก็อยากเห็นประเทศเปลี่ยนแบบแบบยกเครื่องจริง ๆ
อืม พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่ซ่อมบ้าน แต่จะรื้อแล้วสร้างใหม่เลย ซึ่งก็ดูเหมือนพวกเขาจะไม่ได้พูดลอยๆนะคะ เพราะมีการเปิดตัวทีมรองนายกรัฐมนตรีถึง สี่ คน พร้อมแบ่งงานกันชัดเจนมาก
ถูกต้องครับ การเปิดตัวทีมงานล่วงหน้าแบบนี้คือการส่งสัญญาณที่ทรงพลังมาก มันบอกว่าเราพร้อมแล้ว
อืม
การมอบหมายให้คุณสิริกัญญาตันสกุลดูแลเรื่องการปฏิรูประบบราชการ หรือให้อาจารย์วีรยุทธ์กาญจนชูศักดิ์ดูแลเรื่องเศรษฐกิจใหม่ มันสร้างภาพจำว่าพรรคนี้ไม่ได้มีดีแค่หัวหน้าพรรค
ค่ะ
แต่มีทีมเวิร์กมีคนที่มีความสามารถพร้อมจะเข้ามาทำงานในแต่ละด้านทันที ซึ่งในทางการเมืองนี่คือการสร้างความน่าเชื่อถือและความเชื่อมั่นให้กับผู้ลงคะแนนเสียงได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
แต่เรื่องการปฏิรูปโครงสร้างนี่มันอาจจะฟังดูใหญ่แล้วก็ไกลตัวสำหรับคนทั่วไปนิดหน่อยนะคะ
ครับ
ทีนี้ลองซูมเข้ามาดูนโยบายที่มันจับต้องได้ที่ส่งผลกับชีวิตประจำวันของผู้คนกันบ้างดีกว่า ดิฉันสนใจนโยบายหนึ่งที่ได้ยินจากเวทีปราศัยที่ขอนแก่นมาก ชื่อมันแปลกดี หวยใบเสร็จ มันทำงานยังไงคะเนี่ย
นโยบายหวยใบเสร็จเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ เพราะแก่นของมันไม่ใช่แค่การกระตุ้นเศรษฐกิจนะ แต่มันคือการการแฮ็กพฤติกรรมผู้บริโภค
แฮ็กพฤติกรรม
ใช่ครับ หลักการง่ายๆ คือทุกครั้งที่เราซื้อของจากร้านค้ารายย่อย ร้านโชห่วย หรือร้านค้าในชุมชน ใบเสร็จรับเงินนั้น จะกลายเป็นสลากให้เราลุ้นรางวัลได้ทันที
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่ายิ่งซื้อของร้านเล็กๆ ก็ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรวย
ใช่เลยครับ บทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งชี้ว่านี่คือการใช้นิสัยรักการเสี่ยงโชคของคนไทย มาเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนทิศทางการไหลของเงิน
โอ้โห
มันคือการสร้างแรงจูงใจมหาศาล ให้คนหันไปใช้จ่ายเงินในเศรษฐกิจฐานราก แทนที่เงินจะไหลไปกระจุกตัวอยู่กับห้างค้าปลีกยักษ์ใหญ่ไม่กี่เจ้าเหมือนทุกวันนี้ไงครับ
อืม
มันเป็นนโยบายที่แบบทำการตลาดให้ตัวเองได้ในตัวเลย
ฉลาดมาก เป็นการพลิกมุมคิดที่น่าทึ่งจริง ๆ แต่ในทางปฏิบัติมันมีข้อกังวลอะไรบ้างไหมคะ ในบทวิเคราะห์ได้พูดถึงหรือเปล่า อย่างเช่น อาจจะเกิดตลาดมืดซื้อขายใบเสร็จกัน หรือระบบมันจะจัดการยากไหม
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ในแหล่งข้อมูลก็มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องความท้าทายในการนำไปปฏิบัติจริงเหมือนกัน
ค่ะ
เช่น การออกแบบระบบหลังบ้านที่ต้องรัดกุมเพื่อป้องกันการทุจริต หรือการทำให้ร้านค้ารายย่อยทั่วประเทศ เข้าสู่ระบบดิจิทัลได้จริง ๆ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นงานใหญ่ แต่แนวคิดหลักที่พยายามจะสื่อคือการกระจายรายได้กลับสู่ชุมชน ซึ่งเป็นสิ่งที่พรรคใช้เป็นจุดขายมาโดยตลอดครับ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วนอกจากเรื่องนี้มีนโยบายปากท้องอื่น ๆ ที่เป็นเรือธงอีกไหมคะ โดยเฉพาะเรื่องที่คนบ่นกันทั้งประเทศอย่างค่าไฟกับค่าแรง
มีครับ และเป็นประเด็นที่พวกเขาเล่นแรงมาก เรื่องค่าไฟพรรคเสนอว่าจะลดทันที ยี่สิบห้า สตางค์ในปีแรก
โอ้โห
และตั้งเป้าลดให้ได้ถึง เจ็ดสิบห้า สตางค์ใน สิบ ปี โดยใช้วิธีเปิดเสรีธุรกิจพลังงาน เพื่อทลายการผูกขาด
อืม
แต่จุดที่น่าสนใจจริง ๆ อยู่ตรงนี้ครับ การเคลื่อนไหวเรื่องนี้ทำให้แกนนำพรรคทั้งคุณณัฐพงษ์และสสอีกหลายคน ถูกบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ฟ้องหมิ่นประมาท เรียกค่าเสียหายรวมกัน สามร้อย ล้านบาท
อะไรนะคะ สามร้อย ล้าน นี่มันเงินที่สามารถทำให้พรรคการเมืองล้มละลายได้เลยนะ แล้วพวกเขาทำยังไงต่อคะ แทนที่จะถอยกลับโดนขู่ฟ้องขนาดนี้
นี่แหละครับ คือการเดินเกมการเมืองที่เฉียบขาดมาก แทนที่จะเงียบหรือกลัว พรรคนำเรื่องนี้มาขยายผลทันทีเลย
พลิกเกมเลย
พลิกสถานการณ์จากผู้ถูกกระทำมาเป็นผู้ต่อสู้ พวกเขาออกแคมเปญสื่อสารว่า เห็นไหม นี่คือหลักฐานว่าเรากำลังต่อสู้กับกลุ่มทุนผูกขาด เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนจริง ๆ มันกลายเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ของพรรคในฐานะผู้ท้าทายอำนาจเก่าได้แบบทรงพลังที่สุด โดยใช้คดีฟ้องร้องของคู่ต่อสู้เป็นอาวุธครับ
โห พลิกวิกฤตเป็นโอกาสของจริงเลย แล้วเรื่องค่าแรงล่ะคะ
เรื่องค่าแรงก็ชัดเจนครับ คือเสนอให้ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอัตโนมัติทุกปี โดยผูกกับตัวเลขค่าครองชีพและอัตราเงินเฟ้อที่ประกาศอย่างเป็นทางการ
อ๋อ
ไอเดียก็คือเพื่อเอาเรื่องปากท้องออกจากเกมการเมือง ไม่ต้องรอให้นักการเมืองมาหาเสียงด้วยการเกทับตัวเลขกันทุก สี่ ปี แต่ให้มันเป็นนกลไกอัตโนมัติที่สะท้อนสภาพเศรษฐกิจจริง
มีอีกนโยบายหนึ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจมาก คือการยกระดับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม ให้เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุที่ผ่านการรับรอง แล้วก็ให้เงินเดือน หมื่นห้าพัน บาท
ๆ ใช่ครับ นโยบายนี้ถูกมองว่าเหมือนการยิงปืนนัดเดียว
ได้นกหลายตัวเลย
ใช่ครับ คือหนึ่งมันไปรองรับปัญหาสังคมสูงวัยที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอย่างหนัก สอง คือสร้างงานที่มีคุณค่า มีรายได้ที่มั่นคงให้กับกลุ่มอสม ที่มีอยู่ทั่วประเทศ
อืม
และ สาม คือยกระดับระบบสาธารณสุขในระดับชุมชนให้เข้มแข็งขึ้นไปพร้อมกัน เป็นการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างในระดับจุลภาคที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ
นโยบายเหล่านี้ชัดเจนเลยนะคะว่ามุ่งท้าทายโครงสร้างเดิมๆ ทั้งทุนพลังงาน ระบบค่าแรงไปจนถึงระบบสวัสดิการ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปอีกบทบาทหนึ่งของพรรคได้อย่างพอดีเลย
ครับ
นั่นคือการทำหน้าที่ฝ่ายค้านในสภาตอนนี้ พวกเขาทำอะไรไปบ้างคะในบทบาทนี้
ดุเดือดไม่แพ้กันเลยครับ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือการวิพากษ์วิจารณ์ร่างงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณณัฐพงษ์ใช้คำแรงมากว่ารัฐบาลคิดตื้นและไม่รอบคอบ
อืม
ประเด็นหลักที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นคือพรรคประชาชนเจาะไปที่งบลงทุนของประเทศ ที่พบว่าเกือบหนึ่งในสามถูกนำไปใช้กับโครงการก่อสร้างแบบเดิมๆ อย่างสร้างตึก ตัดถนน ขุดคลอง
ซึ่งการสร้างถนนหรือตึกมันก็ดูเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วทำไมพรรคถึงมองว่าเป็นปัญหาล่ะคะ
สิ่งที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นคือ นี่ไม่ใช่แค่การใช้เงินแบบเดิมๆ แต่มันคือการลงทุนในสิ่งที่เรียกว่าสินทรัพย์ถาวร หรือ capital expenditure
ค่ะ
ที่มีตัวคูณทางเศรษฐกิจในระยะยาวต่ำมาก พรรคประชาชนเขาเลยแย้งว่า ถ้าเอาเงินจำนวนเดียวกันนี้ ไปลงทุนกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล
อ๋อ
หรือให้เป็นงบประมาณโดยตรงแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท ให้พวกเขาไปคิดโครงการที่ตอบโจทย์คนในพื้นที่จริง ๆ มันจะสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนกว่าการสร้างถนนอีกเส้นหนึ่งมากครับ
อ๋อ คือไม่ได้บอกว่าการสร้างถนนไม่ดี แต่บอกว่ามีวิธีใช้เงินที่ฉลาดกว่านี้ แล้วก็ได้ผลตอบแทนกับประเทศมากกว่านี้ แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องความโปร่งใสด้วยใช่ไหมคะ
ประเด็นใหญ่เลยครับ พรรคตั้งคำถามดัง ๆ เลยว่าทำไมคณะกรรมาธิการงบประมาณเสียงข้างมากถึงไม่ยอมให้มีการถ่ายทอดสดการประชุม
อ้าว
ทั้งที่เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมากในยุคนี้ การปิดห้องคุยเรื่องงบประมาณแผ่นดิน ซึ่งเป็นเงินภาษีของประชาชนทุกคน มันทำให้เกิดคำถามถึงความโปร่งใส และเป็นการตอกย้ำแบรนด์ของพรรคที่ชูเรื่องนี้เป็นธงนำเลยครับ
ซึ่งการตรวจสอบแบบเข้มข้นนี้ไม่ได้เพิ่งมาทำกับรัฐบาลชุดปัจจุบันใช่ไหมคะ ดิฉันจำได้ว่าตอนรัฐบาลคุณแพทองธารชินวัตร คุณณัฐพงษ์ก็เคยเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยข้อกล่าวหาที่รุนแรงมาก เรื่องดีลแลกประเทศ
ถูกต้องครับ การอภิปรายครั้งนั้นถือเป็นหมุดหมายสำคัญในการสร้างแบรนด์ทางการเมืองของพรรคเลย
ค่ะ
มันคือการประกาศตัวว่าเป็นฝ่ายค้านที่พร้อมจะชนกับอำนาจรัฐทุกรูปแบบ ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาล ไม่มีการประนีประนอมในเรื่องที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ทับซ้อนหรือการทุจริต ซึ่งมันก็ทำให้ภาพลักษณ์ของพรรคชัดเจนมากในสายตาผู้สนับสนุนครับ
พอพูดถึงการเป็นฝ่ายค้านมันก็นำเรามาสู่เกมการเมืองที่ซับซ้อนในปัจจุบัน ที่รัฐบาลคุณอนุทินเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ครับ
แล้วทั้งพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยก็ต่างจ้องจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ ขณะที่คุณอนุทินเองก็ขู่กลับว่าจะยุบสภาทันที สถานการณ์ตรงนี้มันเป็นยังไงคะ
บทวิเคราะห์จาก Daily News มองเกมนี้ได้น่าสนใจมากครับ เขาชี้ว่าการยุบสภาอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคุณอนุทิน เพื่อเลี่ยงการถูกลงมติไม่ไว้วางใจกลางสภา ซึ่งจะเป็นเหมือนตราบาปทางการเมือง
อืม
แต่ในขณะเดียวกันพรรคประชาชนเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เอ่อกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันนะ เพราะในอดีตพวกเขาเคยถูกกล่าวหาว่าเป็นฝ่ายค้ำให้รัฐบาลคุณอนุทิน จากการโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีเฉพาะกาลมาแล้ว
อ่า ประเด็นนี้จำได้ค่ะ มันดูย้อนแย้งกับบทบาทฝ่ายค้านที่แข็งกร้าวของพรรคมากเลยนะคะ จากมุมมองของคนนอกอาจจะมองว่าตกลงแล้วเป็นมิตรหรือศัตรูกันแน่ พรรคชี้แจงเรื่องนี้ว่ายังไงคะ
คุณณัฐพงษ์ออกมายอมรับตรงๆเลยครับว่าเรื่องนี้เป็นจุดที่ทำให้พรรคถูกวิจารณ์หนัก และผลโพลก็ชี้ชัดว่าความนิยมในตัวเขาลดลงจริงหลังการตัดสินใจครั้งนั้น
อืม
บนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ไม่ใช่การค้ำตัวรัฐบาล
อ๋อ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นเส้นแบ่งที่บางและสื่อสารยากมาก แต่สิ่งที่น่าสนใจคือการยอมรับความผิดพลาดทางการเมืองของคุณณัฐพงษ์ที่บอกว่าต้องน้อมรับเสียงวิจารณ์ และนำไปปรับปรุงการทำงาน ซึ่งเป็นการแสดงวุฒิภาวะที่หาได้ไม่บ่อยนักในแวดวงการเมืองไทยครับ
มาถึงตรงนี้เราเห็นภาพยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมากเลย ทั้งนโยบายที่มุ่งปฏิรูปโครงสร้าง การทำงานฝ่ายค้านที่ดุดัน และการเดินเกมการเมืองที่ซับซ้อน แต่มีจิ๊กซอว์อีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญมาก
ครับ
และอาจจะเป็นตัวแปรที่ใหญ่ที่สุด นั่นคือบทบาทของอำนาจตุลาการ โดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีงานศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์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 มหาวิท ยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิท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 ยาลัยธรรมศาสต ทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิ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 ทยาลัยธรรม